อืมอ่าแล้วอย่างนี้ถ้าเราอยู่สูงสูงเราจะเอาพลังได้ยังไงฮะ
อยู่สูงที่ไหนครับ
สมมุติว่าเรา เอ่ออยู่อยู่คอนโดแล้วกัน
ครับ
อยู่คอนโดอยู่อยู่บนชั้นสิบอย่างเงี้ย
โดยปกติแล้วพลังเนี่ยจะขึ้นไปได้แค่หกชั้น
อ่าฮะ
ถัดจากนั้นไปเนี่ยจะขาดพลัง
ก็ ก็ไม่มีพลังในพื้นที่บ้านที่อยู่อาศัย
ก็อาจจะมีแต่น้อยมากก็จะกลายเป็นพลังฟ้าแทน
อ่าฮะ เดี๋ยวนะฮะอาจารย์เคยพูดพลังดินพลังคนและพลังฟ้าสามอย่างนี้จะต้องเชื่อมโยงกัน
ครับ
พลังที่เยอะที่สุดอยู่ที่พื้นดิน
ครับ
แล้วก็มาที่คน
ครับ
แล้วก็ไปที่ฟ้า
ครับ
แต่ว่าถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่เลยชั้นหกไปแล้ว
ครับ
พลังดินขึ้นมาไม่ถึง
คือมันจะน้อยมาก
อ่าฮะ
อ่าซึ่งณณ จุดนั้นเนี่ยพลังฟ้าเนี่ยจะเข้ามาทำงานเป็นหลักใหญ่
ความแตกต่างระหว่างพลังฟ้ากับพลังดินมันคืออะไรฮะ
เอ่อพลังฟ้าเนี่ยมันจะ เป็นปริมาณที่น้อยที่เราจะใช้ อ่า
อืมฮึ
ก็อย่างที่พูดไปตอนต้นรายการว่าพลังที่หลักพลังหลักทั้งหมดเนี่ยคือพลังดินประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์
อืมฮึ
อ่าแล้วก็เป็นพลังฟ้าเนี่ยสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งฟ้าทั้งดินเข้ามาสู่เรามันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิต
อืม อืมฮึ
อ่าถ้าเป็นพลังดีที่เข้ามาก็ทำให้เราชีวิตดีขึ้น
อืม อืมฮึ
ถ้าเป็นพลังเสียที่เข้ามามันก็จะทำให้เราเนี่ยเอ่อเกิด ความเสียหายหรือตกระกำลำบาก
อืม
สุดแท้แต่ว่า พลังนั้นเนี่ยจะมีใน รายละเอียดในเรื่อง เรื่องอะไรของชีวิต
อืมฮึอืมฮึก็แปลว่าถ้าถ้าคนที่อยู่อาศัยอยู่บนคอนโดเนี่ยไม่สามารถจะดึงพลังดินมาใช้ได้ถ้าเป็นส่วนใหญ่ถ้าไม่รู้วิชา
ครับ ครับ
เอาเป็นว่าตั้งแต่ชั้นหกขึ้นไป
ชั้นหกอันนี้พูดถึงปริมาณของพลัง
อืมฮึ
แต่ถ้าพูดในเรื่องของดาวเนี่ยก็คือที่ชั้นเก้า
อืม ชั้นเก้ายังมีพลังดาวอยู่
คือดาวเนี่ยทั้งหมดจะมีเก้าชั้นอาจจะมีเก้าดวง
อืมฮึ อืมฮึ
ตั้งแต่ดวงที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนกระทั่งถึงเก้า
ครับ
อ่าซึ่ง ในแต่ละชั้นเนี่ยจะเป็นตัวแทนของดาว
อืมฮึ
อ่าชั้นที่หนึ่งเนี่ยนะครับโดยโดยปกตินะก็คือ อ่าเรียกว่าเป็นดาวหนึ่งชั้นสองเป็นดาวสองชั้นสามเป็นดาวสามอันนี้คือปกติก่อน
ครับ อืมฮึ ครับ
อ่าซึ่งในความเป็นจริงในส่วนที่ มีเป็นวิชาที่สูงขึ้นไปเนี่ย ชั้นที่เราพูดถึงเนี่ยจะเป็นชั้นไหนดาวไหนเนี่ยอันนั้นจะต้องดูอีกทีนึง
เอาไม่ได้ไม่ได้กำหนดตายตัวว่าดาวหนึ่งจะต้องอยู่ชั้นหนึ่งดาวดาวสองอยู่ชั้นสอง
อ่าไม่ตายตัว
ต้องต้องดูพื้นที่ต้องดูตำแหน่งแห่งที่ด้วย
ครับ ครับ
อืม ผมไม่อยากลงลึกไปกว่านี้เดี๋ยวคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านจะเริ่มงงเอาเป็นว่า ไปนั่งเรียนแล้วก็ไปหาตำราดูที่ผมถืออยู่ในมือนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นอีกวิชาหนึ่งที่
อันนี้เป็นวิชาที่ว่าด้วยธาตุทั้งห้า
อ่าฮะ
ครับ
ศาสตร์ลับเล่มสองดาวคู่ธาตุ นี่ก็คือนี่ก็คือพื้นฐานเหมือนกันใช่ไหมฮะที่จะทำให้เราเรียนรู้เรื่องดาวต่อไปได้
ครับ ถูกต้องครับ
อืมคำว่า ขออนุญาต คุณผู้ชมตรงนี้นะฮะว่าเรื่องของดาวเนี่ย ถ้าเราลงลึกไปเนี่ยมันอธิบายตรงนี้มันจะไม่เห็นภาพแต่ถ้าคุณไปนั่งเรียนเนี่ยอาจารย์จะขึ้นชาร์ตมีการเขียนบรรยายให้ดูรวมไปถึงถ้าไปหาหนังสือมาอ่านด้วยจะทำความเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น